เปิดตาให้ได้ดู เปิดหูให้ได้ยินศิลปินของแท้
OIC The Artist.
สวัสดีครับ สิงโตเดอะสตาร์นะครับ ถ้ามีอวัยวะเพิ่มขึ้นมา1ชิ้นจะทำยังไง เอาเป็นตาแล้วกันครับนะฮะผมอาจจะเป็นตาข้างหลัง เพราะว่าเราจะได้เห็นครบทุกด้าน เพราะว่าบางทีเราอยู่ข้างหน้าอย่างเงี้ยมีคนมาเรียกเราข้างหลัง บางทีเราไม่ได้ยินเราก็มองไม่เห็น แต่ถ้าเรามีตาดวงที่3ข้างหลังใช่ไหมครับ มันก็จะทำให้เราเห็นทุกๆคนได้ครบหมดเงี้ยครับผม ตื่นขึ้นมาแล้วเป็นผู้หญิง <laughs> ก็คงจะดูว่ามันเป็นยังไง <laughs> มีคนปรึกษาไหม ถ้าปรึกษาได้ก็ไปปรึกษาครับ ปรึกษาใครดีอะ ใครจะกล้าให้ปรึกษาเนี่ย ท่านในเมื่อเราแก้ไม่ได้แล้วใช่ไหมครับ ผมก็เขาเรียกว่าไปใช้เทคโนโลยีช่วยครับผม แปลงร่างให้กลายเป็นผู้ชายเหมือนเดิมครับ
สะดุดรักทุกคนเลย
เด็กๆ ใครก็อิจฉาโนบิตะกันทั้งนั้นเลยครับผมก็อิจฉานะ <laughs> อยากได้อะไรโดเรมอนก็ช่วยตลอดเลยนะ สามารถหยิบของสิ่งที่เราต้องการได้ เพราะว่าตอนนั้นผมดูโนบิตะอยากได้เกม ก็หยิบออกมาแล้วก็เป็นเกม ดีแน่เลยครับ
ใจให้ใช้ก็ไม่อยู่
ไม่เคยมีมาก่อนในโลกใบนี้ครับมนุษย์มีหางสิงโตนะฮะ ไม่ต้องห่วงครับผมก็เอาไว้อย่างนั้นแหละครับผมไม่ตัดทิ้งครับ ปล่อยให้คนดูเลยครับ
ทุกคืนเลย
ถ้าให้ผมเป็นซูเปอร์ฮีโร่เหรอครับผมเอาเป็นสไปเดอร์แมนละกันครับ ฟิวอย่างเงี้ย ต้องบอกว่าเขามีความเท่มากๆครับ เหาะได้สามารถเกาะได้ปีนกำแพงได้ ซึ่งถ้าผมได้เป็นผมก็คงจะช่วยหลายๆคนที่ลำบากหรือต้องการความช่วยเหลือ ก็คงจะดีที่เราได้เป็นคนที่สามารถช่วยคนได้
มนตรีหรือเบนจามิน ใช่เลยโลกนี้งดงามขึ้นมาเลยนะรู้ไหมเพราะว่าความสดใส